สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายว่า เค้ารักเราไหมนะคะแหมหัวข้อของความรักค่ะ เรามาใช้ไพ่ในการทำนายเป็นน้องแมวเหมียวนะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะทำนายว่าเฮ้ยเขารักเราหรือเปล่าเนาะนะคะอ่ะเรามาฟังคำดูนะคำทำนายนะคะ ใบที่หนึ่ง โอ้โหเขารักเรานะคะ รักที่ตรงไหนรักที่ว่าคุณเป็นคนเก่ง ขยันทำงาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและคนอื่นค่ะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะช่วย แล้วก็มีปัญหาอะไรก็แก้ไขเก่งอะ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเจอทางออกเสมอนะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อในใบที่สอง อันนี้เพิ่งมองว่าเขารักคุณที่ว่าเฮ้ยคุณบางครั้งนิสัยคล้ายผู้ชายเลยอะคุณเด็ดเดี่ยว คุณเก่งอะคุณทำอะไรได้ในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ จริงๆเพิ่งมองว่าเขาก็เขารักคุณที่แบบเฮ้ยบางครั้งคุณรู้สึกว่ามีความสุข คือเอาง่ายๆนะ บางครั้งเหมือนผู้ชายก็จริง หรือนิสัยแกร่งเก่ง แต่คุณก็มีความเขาเรียกว่าอ่อนโยนในตัวเองด้วยอะค่ะ เนี่ยสิ่งที่เขาชอบคุณ ใบที่สามนะคะ ใบที่สามเขามองว่าคุณเป็นคนแบบเก่งตรงที่ว่าเฮ้ยเขารักคุณเขาชอบคุณนะ ตรงที่คุณเข้ากับเพื่อนฝูงได้ คุณเข้ากับทุกๆคนได้ คุณเป็นคนที่มีความอดทน พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันได้ค่ะ ใบที่สี่นะคะ อ่า อันนี้เขารักที่คุณนะคะ เหมือนกับว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนแบบอาจจะใฝ่เรียน ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนมีเหตุผลค่ะ จริงๆ ตอนแรกเพิ่งก็ถาม เฮ้ย รักทุกใบเลยเหรอ มันรักทุกใบจริงๆนะ แปลกมาก <laughs> ทั้งๆที่จะบอกว่าไม่ใช่ทุกใบในไพ่แมวนะคะ ที่จะมีหัวใจ แต่จะบอกว่าสี่ใบที่เพิ่งจับมาทำนายอะค่ะ เป็นใบที่มีหัวใจทั้งหมดเลย เออแปลกไหมดังนั้นคือถ้าใครเล่นทำนายไพ่ชุดนี้ทุกคนจะได้รับความรักกันหมดเลย แต่ว่าจะเป็นรักแนวไหนเท่านั้นเองนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะ พึ่งก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันมากๆ สมหวังในความรักทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ ในเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ